สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ กลับมาพบกับความสนุกสนานม่วนงันกันอีกแล้วนะคะ กับคอนเสิร์ตของน้องยูกิค่ะ ลูกสาวแห่งชาติค่ะ งานนี้นะคะเป็นงานเทศกาลโคนมแห่งชาติ และมหกรรมบอลลูนจังหวัดสระบุรีนะคะ ที่อำเภอมวกเหล็กค่ะ งานนี้สนุกสนานมากค่ะ แถมลูกสาวเปิดตัวชุดใหม่ปังๆอีกแล้วนะคะ ชุดนี้สวยเซ็กซี่มากๆค่ะ โชว์เอวเล็กๆ บางๆ ร่างบางๆของน้องนะคะ น่ารักมากๆ สวยเซ็กซี่จริงๆค่ะ เราไปรับชมบรรยากาศในงานกันเลยค่ะ
ยูเกะทองคำสวัสดีค่ะ
อยู่นานไหทองคำสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้ด้วยป้านว่าหน่อยคือตาหักแถนอวันนี้
ครับผม
อ๋อ
<laughs> โอ้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณงานโคนมแห่งชาติมวกเหล็กด้วยนะคะขอขอบคุณเจ๊แก้วนะคะขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานรักษาความปลอดภัยด้วยขอบพระคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนแล้วก็ขอบคุณว่าหน่อยพอ
ครับผม signature ของเขาเลยฮะ
พี่ๆทีมงานเหรอคะหรือว่าใส่มาเอง ใส่มาเอง
<laughs> โอ้ ตรงธีมนะฮะ
อะไรนะคะ ทีมงานยูกิคะน่ารักจังเลย
น่ารักมากๆครับผม
ป้าหูยังสิกว่าใส่สุนอนไล่ง่วมากเนาะ
<laughs> เออกับสีซิ่วโพด
ไม่ใช่ชุดนอนแบบชิล
เขาแต่ว่าเป็นจัดเต็มใช่ไหมฮะ
เราเป็นชุดนอนไม่ได้นอน
โอ้โห เอาอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
กับว่าไหนนอนแล้วมายืนร้องเพลงอย่างว่าเจ้าฟังอยู่เลยนี่
<laughs> โอเค
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างคะหนาวไหมคะหน้าเวทีจ๋า
ว่าเป็นอย่าง
หนาวเหรอคะอย่างนี้ต้องเต้นแก้หนาวด้วยกันนะโอเคไหมคะ
ครับผม
โอเคนะที่นั่งนั่งอยู่ขยับมาเต้นได้นะคะอ้าวในช่วงแรกเดี๋ยวเราพิเศษสายมอก่อนก็แล้วกันนะคะวันนี้หลากหลายแนวเพลงนะคะจัดให้แฟนๆชาวสระบุรีแน่นอนค่ะ เดินสายมาเนื้อตายบอกเคยหักผู้ใด ได้เพียงเบาพา พา มาพอนุ่มมุกดาหารนอนบ่หลับกินบ่ได้ อะไร อายบัดทางเธอ นอนหลับหลาหัวใจนางอยากเรียกเอิญมองหาพี่อยากหนีตา มุกดาหารเมืองงามข้ามแม่โขงสัญญา น้อง ลุกขึ้นฟ้อนมันหมาซอยกันเด้อ ต้อนลมหนาวด้วยกันนะคะ กลับจากบ้านแข่งเรือหัวใจน้องเฮียที่มุกดา คุยกับน้องตั้งนานกลับมาถึงบ้านหนังสือเป็นปี ไม่เป็นนักกินและนอนเลยพี่รักษาอย่างดีแต่ใจน้องมันยังเหี่ยวโอ้เมืองมุกทินงามที่ชวนน้องข้ามฝั่งโขงนั่งเรือโอ้รักน้องดังเกลือที่มันลอยค่ารักษาความเค็มจุดเทียนบูชาอธิษฐานพันเล่มให้รักเต็มเต็มอย่ามีวี่แววเอา แม่ หัวใจเฮียลั่นเป็นแหละหัวใจเฮียลั่นเป็นแหละพี่เอ๋ยเก็บไว้ให้แน่อย่าให้ไผยืมต่อแท้แท้ใจน้องแม่นน้อยเดียวอย่าให้เดียวคือหน่วยมักแต่หัวใจแพ้ก็ทามันเป็นละเฮียลงห้างขายก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เมื่อนั้นเก็บไว้แน่เด้อ กลับจากบ้านแข่งเรือหัวใจน้องเฮียที่มุกดา ตอนที่น้องนั่งร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่คนดีแรกเจอจะนอนกลางวันมันก็ยังละเมอถ้าหาไม่เจอพี่จะต้องตายแน่นอน เอาไอจะพึ่งเขามาในผู้เดียววันนี้ ผู้อื่นก็เก่าไป สวัสดีค่ะมีฟิลเตอร์ไหมคะ โอเค เชื่อ ขอบคุณค่ะ ป่วยไปทางมือร้อยเอ็ดกันแล้วกันค่ะ นอกคนเกษตรวิสัยอายพาน้องใครว่าไกลกันจากกันหน่อย งานแข่งเรือบ้านน้องหอย งานแข่งเรือบ้านน้องหอยเชียร์อยังว่าพลอยพี่พายอย่ามาอย่าถือตา เรือลองชีมวนลายนักนอกฝีพายทุกๆลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตาเด็กสนแต่น้องไม่กล้าจะไปทักทายคนเดิน เป็นกำลังใจให้ ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมาเนิน ถ้าให้แพ้เป็นลมแง่แง่เชียร์เกินอยากสบตานักอายขอมองเพลินๆอยากสบตานักอายขอมองเพลินๆดูกันเนินๆดูนานๆค่อยเบากัน เฮ้ย เมื่อแข่งเรือน้องออดกัน น้องออดกันมันเกรงลาดกันไม่เมื่อยซื้อบักเดือยบักม่วงบักโมมาฝากพี่ชายอย่าเชียร์จนหอดตอนบ่ายหนุ่มฝีพายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อหนุ่มฝีพายอย่าแพ้เด้อ อาอย่าเพลออย่าเรือจะเข้าแข่งขัน อาอย่าเพลออย่าเรือจะเข้าแข่งขันรวมแรงกันปั่นทุกคนต้องเอาธงชัย กระใจละการฟันกะแค่กระใจละการฟันกะแค่อยากการเอาลี่กับพี่หวังดีขอเตือนแน่อายขอไปแน่กะไทยได้ใช่ไหมเป็นเรื่องของพี่ทีสามสีเป็นเรื่องคนอื่นห้ามใช้สักผืนแผ่นดินกวงแผ่นดินกวง ละนา เชื่อเชื่อ รักรักที่บึงพลานค่ะ ยังอยู่เมืองรอยเอ็ดอยู่เลยตอนนี้
ก่อนหวานๆแนวอ่อนๆครับพี่น้องช่วงแรกๆครับ
เชื่อเชื่อ มาพบรักแรกเจอที่บึงพลาจิตใจฟุ้งซ่านแรกเจอก็แอบรักเขา เพียงปั่นเรือแล่นสวนกันสองเราเมื่อบ่ายวันเสาร์ที่บึงวันนั้นมีงานนั่งชมปลาด้วยกันเมื่อยามแดดร้อนซื้อนมปังก่อนให้ปลากินเป็นอาหา ตาพี่ตาน้องพอกันนานโอ้บึงพลานสองเรานัดเจอทุกปี น้องเป็นคนเกษตรวิสัยมันไม่ไกลเมืองร้อยเอ็ดนะพี่ส่วนคนพี่ชายก็อยู่ทวัดบุรี ร้อยเอ็ดคือกันมาสร้างสัมพันธ์ไมตรีน้องกลัวคุณพี่ไม่มาแต่งมาขอ จะกันงานบุญพลานชัยหัวใจตรงกันจดจ่อจะกันงานบุญพลานชัยหัวใจตรงกันจดจ่อบอกไม่ขอเสียวเรื่องน้ำพี่หอกนักกี้มาย่ำแพ้กลัวแพ้นะเอาถึงมีเจ้าแทนที่มีเจ้าน้องมาย้ำลอยหลุดไปแท้ลูกมีแม่ไม่บุตรีมีพอบ่พอต้องกอบพร้อมน้องก็เปลี่ยนใจ พี่ของสาวรักราวที่บึงพลา หลวงพ่อที่บ้านดังชุดเจ้าสาวเอาไว้ ไม่หวั่นระแวงเพราะความเชื่อใจ วันหนึ่งมาเจอนั่งเรือกับใครแค่เป็นลมไปน้ำตาร่วงบึงพลา จุ๊ รักเราเรามันแหงมันร้าวแต่กาสามกองบังขา รักเราเรามันแหงมันร้าวแต่กาสามกองบังขาเมื่อมีบ้านเสียคงเป็นลาบานเงายาวบอกฟันมาเข้าทางตามแน่นอนผู้ได้สอนอ่อนพี่มาเตียงคือคนเลี้ยงนั่งเรือกับอ่ะเพราะคนหายต้องใจย่อมป่วยต้องให้ย่อยเสียอายุเบือนึงไม่ถึงมาเป็นไปได้สองกันลายก็ยังเจอรักลาประทัดเสียสาวก็ดีแล้ว ก็ดีแล้ว ละนะ
ขออนุญาตพาวัยรุ่นทุกคนไปหาหน่อไม้สักนิดหนึ่งฮะ ดวงตะเวนส่องแสงยังตาไอติดเศร้า ไอรถกินฮอดเจ้าโซเศร้าโซแรงจากมันเป็นจังใดอยากกินแต่หน่อไม้เอามาต้มมาหมกมาสุกมาแกงอยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาคุณละไปลันนาคำแพง อย่าลืมเด้อนะ ไว้คนใจแทงทางนอนแดงมันอาจสิเกิดอยู่ งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทาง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 ทางงัดทางงัดทางงัดเอาทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด แค่ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังในที่อายส่วนไปหาหนอไม่ก็บ่ได้ไกลใดแค่ขับเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่ล้อแต่หากหลายขันเจ้าบ่มีทางให้ไปหาหนอไม่น้ำอายนะ เด้อคำแพง
รีบ
ยังไงยังไงโอ้ต้อนรับชุดใหม่ฮะ
ตอนรับแรงเกินไหม
ก็อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาเดินลังไปลันนาคำแพง อายอย่าลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงบางนอนแดงมันอาจสิเกิดอยู่
ยัง
งัดทาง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 งัดเอ้าทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทาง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 งัดแค่ย้อนว่าหาเจ้าแห่งสิให้แสดงจังในที่ไอส่วนไปหา ไกลใดแย่งหาเจ้าบ่มีไผชอหน้าบ่ล้อแต่หาหลายกันเจ้าบ่มีทางไปไปหาน้องไม่น้ำอายนะ เด้อคำแพงยังไงยุกี่มางัดทาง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 งัดเอ้าทางงัดทางงัดทางงัดงัดทาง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 งัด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 
สุดท้าย
ยอมเหรอล่ะ
ป๋าเมียป๋าเมีย ไปไปไป โสดไหมผู้ชายนะฮะหรือเมียอยู่บ้านไอบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพลอบ่เอาเด้อกำกำสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิเว้านินทา หล่อสำไดนอก็บ่เอาดอกบ่ต้องหายอกอายมีพันยาเป็นสู่ผัวเขาเมียอายสินำหาบ่เอาผัวไปให้เป็นเป่าสายตาเชิญอายไป นะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้ออายเด้อ ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอายใจบ้างใจบ้างลำลำลอลอน้องละบ่าวมาละเชิญอย่ามาคบสอนมันมันอายเอ๋ยอย่าได้ลีป๋าเมียพี่มาเลยสิหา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 เด้ออายเอ๋ยป่าไปป่าเมียมา เชิญ เออ สู้กันเลยสองสาว ไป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  ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ้าใจบ้าลำลำลอลอน้องละว่ามาละชายอย่ามาขอบสอนมันไม่อายเอ่ยอยากได้อีหลีป่าแม่พี่มาเลยสี่ห้าห้าสี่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 เด้ออายเอ่ย มาเอาไปป่าเมียมา ฮะ พี่จะอย่าทำจังสี พี่จะอย่าทำจังสี หักอีหลีบ่มีคนเบาว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินดีเข้ามา ใจ แม่นบ่น้องเชื่อเป็นบ่ละทำบ่ไหว ถ้าไอ้มีใจให้ทำตามที่ ป่าเมียมาเลยอย่ารอสั่งป่าป่าเมียมา โลดเด้ออา ผิวมา เซ็กซี่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เกรด เอ สุดๆ เฮ้ อ้าวเฮ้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  พัสลัด สาวบัวเพอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรวันนี้บ้านเราใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้อะขอมีเฮหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะมาเดานะ ให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาป่วนผู้นำความมวลขอให้รวยรวยมาเต้นนานก็มีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนโย ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว ป๊าด เออมีคนเซ็กซี่ไหม ผู้สาวผัวเพลินขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่าอินทาโลกไว้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นหน้าเลยละเมื่อยกายแท้แท้มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อน จังให้ออกอาการสุขเหลือนำกันมาเดินมา มวนผู้ใดเป็นอย่างอ้าวพร้อมกันเด้อ
เฮ้ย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 โยบ้าโยบ้าเฮ้ย รู้สึกว่าหน้าเวทีตอนนี้จะเริ่มได้ที่แล้วนะฮะ
อุ่นเครื่องได้ที่แล้ว
สุดๆฮะ
หรือว่าจีบเมียได้ที่แล้ว
<laughs> นี่ว่าทั้งสองอย่าง
ต่อไปอย่าจีบต่อไปยกเลย ใครอยากได้ผัวขอเสียงหน่อยเร็ว นี่ละนี่ละ
ของแท้
เปิดกล้องมาเลยครับแต่ ผู้สาวผัวเพลอขอเสียงหน่อยเร็วก็ได้แลกเลยคำเลียวอย่าง แม่เต้นละนาให้ให้มาสุขใจต้องหัวอภัยเด้อแม่ อย่าให้อย่าได้กินทะเลาะ ความที่สุขใจสักวันเถิดนะอยากจะขอพวกตลอดเวลาเรียกแต่ขอ ผ่อนคลายผ่อนคลายอาดอเลยละเมื่อยตายแท้แท้มันมีทางแก้ก็คือสุขภาพยกก่อนจะเป็นยังให้ออกอัด สุขเออนำกันมาเด้อมาโม จบรบวกเออนำกันโอ้พี่คุณมาเด้อ มา เย้
โอ้ยังไม่เห็นท่าตีลังกาเลยนะฮะ
เออจะมีไหมพูด ผู้มาอยากกินแห้งไหมล่ะ
สนุกสนานกันมากๆเลยนะคะ งานมหกรรมโคนมนะคะที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ บอกเลยค่ะงานนี้สนุกสนานมาก แถมได้ดูชุดใหม่ของลูกสาวคนเก่ง บอกเลยค่ะชุดนี้น้องใส่แล้วเอวพลิ้วเอวกิ่วมากค่ะ เอวเล็กนิดเดียวเองนะคะ คนอะไรนะคะ ทั้งเซ็กซี่น่ารักสวยสุดๆไปเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีๆจากอาจารย์ประจักษ์และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ